กันเลยครับเด้อ เริ่มกินครับกินเลย ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ ทานข้าวเช้าด้วยกันครับผม นี่ครับวันนี้ก็มีเมนู เจียวหวายครับ นะทุกคน ใช่ครับมีกวนก เขากวนกเขา มันจะนกเราครับผม มันจะเป็นแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดแซ่ๆแกก็สดครับ นี่เลย มีกวนก เขากวนกเขา มันจะนกเราครับผม มันจะเป็นแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ด เห็ดละโงกครับผมมาครับ แซ่บๆมากินน้ำกันด้วยกันนะ เป็นข้าวเหนียวนะผม ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนะครับ มาเลยครับเด้อ แซ่ๆแกก็สดครับ ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ ทานข้าวเช้าด้วยกันครับผม นี่ครับวันนี้ก็มีเมนู เจียวหวายครับ ก็คล้ายๆเจียวมะเขือผม ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ ทานข้าวเช้าด้วยกันครับผม นี่ครับวันนี้ก็มีเมนู เจียวหวายครับ นี่เจียวหวายครับ เจียวหวายเจียวหวาย นี่ก็เป็นคำข้าวของเรานะ ตำนะครับผม มาเจียวครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้วนกของเรานะครับผม ขั้วนกเขาขั้วนกเขาครับผม มาแซ่บๆครับนี่ก็แกงเห็ดนะ แกง นี่เจียวหวายครับ เจียวหวายเจียวหวาย เริ่มที่ก็เลือก นี่เจียวหวายนะ เจียวหวายเจียวหวาย นี่ก้อนนก นกเขาก้อนนกเขา มันจะนกเราครับผม มันจะเป็นแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ด เริ่มที่ก็เลือก นะทุกคน ใช่ครับมีก้อนนก นกเขาก้อนนกเขา มันจะนกเราครับผม มันจะเป็นแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ด อะไรครับ จะไหวจะไหว ครับ ครับ ก็คล้ายๆเกี่ยวมะเขือผมครับผม เจียวหวายนะครับเรา นำหวายไปเผา แล้วก็จะเอาเนื้อ หวายนะครับมามีก้อนนก นกเขาก้อนนกเขา มันจะนกเราครับผม มันจะเป็นแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ด ไม่ใช่ครับ เห็ดละโงกครับ นะทุกคน ใช่ครับ เดี๋ยวเลยครับเด้อ นี่เลย แค่นี้นะครับ เห็ดละโงกครับผม ครับ อร่อยครับ จะไหวจะไหว ครับสวัสดีทุกคนนะครับ ทานข้าวเช้าด้วยกันครับผม นี่ครับวันนี้ก็มีเมนู เจียวหวายครับ มีกวานก เขากวานกเขา มันจะนกเราครับผม มันจะเป็นแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดเลย มาเลยครับเด้อ ขอบมากครับ อร่อยครับ ทำเองกินเองแซ่บเองครับผม นะคน ใช่ครับมีกวานก เขากวานกเขา มันจะนกเราครับผม มันจะเป็นแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ดมาเจียวครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้วนกของเรานะครับผม ขั้วนกเขาขั้วนกเขาครับผม มาแซ่บๆครับนี่ก็แกงเห็ดนะ แกงเพิ่มขึ้นก็เกลือ มาเลยครับเด้อ เลย มันเป็นทำข้าวของเรานะ ทำนะครับผม เลย คล้ายกันเหมือนกันครับ หวายในรสชาติจะออกขมๆขมนี่ ครับผม เจียวหวายนะครับเรา นำหวายไปเผา แล้วก็จะเอาเนื้อ หวายนะครับมาเป็นละโงกครับผมมาครับ แซ่บๆมากินน้ำกันด้วยกันนะ ไม่ข้าวเหนียวนะผม ข้าวเหนียวนะครับ มีก้อนนก เขาก้อนนกเขา มันจะนกเราครับผม มันจะเป็นแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ด ไม่ใช่ครับ เห็ดละโงกครับ นี่ก้อนนก เขาก้อนนกเขา มันจะนกเราครับผม มันจะเป็นแกงเห็ดนะครับ แกงเห็ด มาเจียวครับผม อันนี้ก็จะเป็นขั้วนกของเรานะครับผม ขั้วนกเขาขั้วนกเขาครับผม มาแซ่บๆครับนี่ก็แกงเห็ดนะ แกงเพิ่มที่ก็เกลือ นี่เจียวหวายนะ เจียวหวายเจียวหวาย ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ทานข้าวเช้าด้วยกันครับผม นี่ครับวันนี้ก็มีเมนู เจียวหวาย ก็สวัสดีทุกคนนะครับ ทานข้าวเช้าด้วยกันครับผม